สมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบอลอนะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะสวัสดีทั้งสองคนค่ะเรามาจากวัวชนแดนใต้นะคะชื่อได้กันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ สิบลิ้นครับ
น้องวัวชื่ออะไรคะ
ชีวิตครับ
ค่ะมาจากใครโคไหนกันค่ะนี่
เป็ดเจมงคลครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
แดงเด่นโชคทวีคูณครับจุดเพชรอ่ะ
โคแดงเด่นโชคทวีคูณนะคะหรือจุดเพชรนะคะจุดเพชรอายุกี่ปีคะนี่
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีได้เขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่ครับ
ไม่ทราบนะคะน้องชนมากี่ครั้งแล้ว
สองครั้งครับ
สองครั้งล่าสุดเขาชนะได้มา
ชนะข้อเกลมา
ชนะที่เขาแก้วมากี่นาทีค่ะตอนนั้น
ประมาณน้าหกนาทีได้ครับ
ห้าหกนาทีปิดจบปิดเกมนะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทได้ค่ะนี่
เรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะ
กินนานไม่ได้ครับ
ค่ะวัวทุกคู่กินยากินน้ำได้ดีไหม
กินดีครับ
กินดีไหมเหลือยาไม่ทำหนุ่ยนะคะรอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวซัดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะในสายตาของทั้งสองคน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพร้อมหิ้วพร้อมแท่งพร้อมปะทะ
ครับ
ถ้าเข้าเรสชนนี่คือวัดสกิดกันได้เลยไหมคะนี้
พร้อมแล้ว
พร้อมกันเสมอนะคะค่ะพาน้องมาอยู่ขอได้กี่วันละคะนี้
ครับ เจ็ดวันได้ครับ
เจ็ดวันได้แล้วความเป็นอยู่โดยรวมของทีนี้เป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ
สะดวกสบายนะคะให้ฟักถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ก็มาเยี่ยมจุดเป็นมากๆกันครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์
ลมป่าอยู่บ้านรับบ้านครับ
ค่ะช่วยช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอนี้คือ โคแดงเด่นโชคทวีคูณหรือว่าจุดเพชรนะคะพบกับโคแดงงามลีลาเทพแซนหรือว่าเจ้าแซนก่อนคุณที่ทำการชนเป็นคู่ที่ซ้ำในรายการนะคะชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลแล้วขายกันนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบอลอนะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากวัวชนแดนใต้นะคะพี่ชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึง
ครับ ชื่อเดียครับ
ค่ะพี่เดียมาจากใครโคไน
ถุงแช่งเดือนครับ
ถุงแสงเดือนนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่
แดงงามลีลาเทพครับ
โคแดงงามลีลาเทพหรือเจ้าแซนกลนะคะแซนกลอายุกี่ปีคะพี่
ครับ ประมาณหกปีครับ
หกปีได้เขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่ทราบกันครับ
ไม่ทราบนะคะน้องชนมากี่ครั้งแล้ว
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งล่าสุดน้องชนะได้มา
เพดีนี่ครับ
แพ้ไม่จากบอลรอบนี้ให้เขาแก้ตัวไม่นะคะเนื้อว่างล่าสุดนี่วางน้องมากี่นาที
ครับ ยี่ห้านาที
ยี่สิบห้านาทีวิชาทางชนน้องเขาประเภทไหนคะพี่เดีย
จนพื้นๆครับมัน
ชนผืนผืนสไตล์คลาสสิกนะคะวัวทุกคู่กินยากินน้ำได้ดีไหม
ครับ กินดีครับ
กินดีไหมเหลือกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะรอบนี้พี่เดียพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวซัดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาพี่คิดว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยแล้วเหมือนกันพร้อมหิ้วพร้อมแท่งพร้อมปะทะถ้าเข้าเรสชนนี่คือพร้อมเลยไหม
ครับผม ผมเลยครับ
พร้อมเลยนะคะมาเรียมาสกิดกันได้ใครนี่คือพร้อมเสมอนะคะให้ผีฟักถึง
ครับ
เอฟ ซี และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ควักเป็นกำลังใจให้เส้นคุ้นกันครับวันที่สิบเอ็ดครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกให้อยู่บนหน้าจอคือโคแดงงามลีลาเทพหรือเจ้าแสนกลพบกับโคแดงเด่นโชคทวีคูณหรือเจ้าจุดเพชรนะคะคุณที่ทำการชมเป็นคู่ที่สามในรายการชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ